อันดับแรกเลยนะครับ เราจะ ต้องทำการทาน้ำมัน แม่พิมพ์ของเราให้เรียบร้อย ทั้ง แบบด้านนอกแล้วก็แบบด้านในนะครับ ทาน้ำมันเพื่อป้องกันไม่ให้ ปูนที่เราเทเข้าไปนะครับ เมื่อมันแห้งแล้วติดนะครับ ซึ่งที่ผมใช้ก็คือจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าจากร้านซ่อมนะครับ ก็ลิตรละ ห้า บาทครับ เราจะทาให้ทั่วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ตรงไหนที่ปูนหยดลงไปนะครับ ตรงนั้นก็คือแบบของเราจะมีปูนติดอยู่นะครับ แล้วก็ทำการแคะออก ค่อนข้างยากครับ แล้วก็เสียเวลาด้วยครับ หลังจากที่เราทำการทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำแบบมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ สำหรับแบบที่ทุก คนเห็นนะครับ จะเป็นแบบที่ผมนะครับทำขึ้นเอง เป็นโมเดลต้นแบบนะครับ ก็ ตรงที่ยึดโมเดลนะครับ ตัวแม่พิมพ์ก็จะค่อนข้างยากนะครับ ผมใช้เป็นน็อตในการยึดสำหรับ วิธีการยึดนะครับ มี อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายนะครับ แบบนี้ครับเป็นเหล็กงอๆนะครับ แล้วก็สามารถสวมแล้วก็ยึดได้โดยง่ายครับ ในโอกาสหน้าผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทำ แบบ แม่พิมพ์เหล็กนะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาโมเดลขึ้นใหม่ครับ เมื่อเราทำการประกอบแบบด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น แบบ ด้านในนะครับ ซึ่งการต่อแบบด้านในนะครับ เราจะหมุนน็อตทั้งสองข้างนะครับ พยายามหมุนลง ให้พร้อมๆกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราหมุนไม่พร้อมกันหรือ ลงไปด้านล่างไม่เสมอกันนะครับ ก็จะทำให้ แบบของเราเอียงนะครับ ก็จะทำให้ความหนารอบแบบไม่เท่ากันนะครับ เราจะหมุนลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า นะครับจะรู้สึกตึงมือเล็กน้อยนะครับ เราก็จะ หยุดแค่นั้นครับ สำหรับการผสมปูน เพื่อเทแบบนะครับ เราจะใช้ทรายสองคุ ปูนหนึ่งคุสำหรับปูนที่ใช้จะเป็นปูนโครงสร้าง ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นปูนอินทรีเพชรนะครับ เราจะ นำทรายกับปูนผสมกันให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะนำน้ำมาใส่นะครับ เราจะใส่น้ำลงไปหนึ่งคุครึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีให้ นะครับน้ำซึมเข้าไปในปูนกับทรายก่อนนะครับ จะได้ผสมง่ายครับ เราจะต้องคนปูนผสมปูน ให้เข้ากันมากที่สุดนะครับ แล้วก็เหลวมากพอที่เราจะทำการเทลงในแบบครับ สำหรับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการตักปูน เพื่อเทลงในแบบนะครับ เราก็จะใช้เป็นขวดโค้กหรือขวดน้ำ พลาสติกนะครับ ตัด ให้เอียงที่สามารถตักปูนได้นะครับ และเทลงไปในแบบ นะครับ เราจะพยายาม เทปูนนะครับ ให้รอบมากที่สุด เราจะไม่เทไว้จุดเดียว นะครับ เราจะเทให้รอบมากที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเทจุดเดียวมากเกินไปนะครับ ก็จะมีแรงดันในแบบ ข้างหนึ่งเยอะเกินไป อาจจะทำให้แบบเราเอียงได้ครับ หลังจากเราเทไปแล้วนะครับ สักพักเราก็จะต้องใช้เหล็กนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ แหย่ๆลงไปนะครับ พยายาม แหย่ให้ปูนนะครับลงไปเต็มแบบมากที่สุด และ นี่ก็เป็นหนึ่งขั้นตอนกระบวนการสำคัญที่จะทำให้ ตัวกระถางของเราที่หล่อออกมานะครับ ไม่เป็นฟองอากาศหรือเรียกว่าไม่เป็นตามดนั่นเองครับ ยิ่งเรานะครับทำการแหย่ นะครับเหล็ก บ่อยมากแค่ไหนนะครับ ก็จะทำให้ แบบของเรานะครับเต็มแล้วก็สวยครับ เราจะทำการเทปูนไปเรื่อยๆ สลับกับการใช้เหล็กแหย่จนกว่า เราจะเทแบบของเราเต็มนะครับ หลังจากเราเทปูนแบบของเราเต็มแล้วเราจะใช้เกียงปาดบริเวณรอบๆแบบของเราตรงที่เทปูนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ปูนก็จะเริ่มยุบตัวลง จะสังเกตเห็นได้ชัดว่าปูนจะลดลงไปมากนะครับ เราก็จะต้องเอาปูนเพิ่มลงไปอีกนะครับ จนกว่าการยุบตัวจะไม่เกิดขึ้นนะครับหลังจากเทปูนจนเต็มแม่พิมพ์แล้ว ขั้นตอนกระบวนการสุดท้ายก็คือการปาดบริเวณขอบนะครับ โดยเราจะใช้ปูนเค็มนะครับ หรือเรียกว่าปูนเพียวๆเนี่ยนะครับ เราจะเอาไปเสริมนะครับ บริเวณปากขอบของกระถางนะครับ เพื่อให้แบบของเราเมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ มีความคมนะครับ บริเวณปากกระถางนั่นเองครับสำหรับปูนที่เหลือนะครับ เราจะนำปูนเหล่านี้ไปผสมกับหิน และก็นำไปเทในบล็อกตัวหนอนครับ ซึ่งอิฐบล็อกตัวหนอนที่เหลือจากปูนที่ทำจากกระถางนะครับ จะเราจะสามารถหล่อบล็อกตัวหนอนได้ประมาณ สามถึงสี่ ก้อนต่อครั้งนะครับ สำหรับใครที่สนใจแม่พิมพ์อิฐบล็อกตัวหนอนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับจากนั้นทิ้งไว้แห้ง เราก็จะมาทำการถอดบล็อกกัน ว้าว เป็นไงครับ บล็อกของเราสวยงามมากครับ เราก็จะได้อิฐบล็อกตัวหนอนไว้ใช้ในการตกแต่งสวนครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะทำการทิ้ง แบบของเราไว้สักพักเพื่อให้ปูนเซตตัวครับสำหรับระยะเวลานะครับ เราจะมาทดลองกันครับ สำหรับการถอดแบบในครั้งแรกนะครับ ผมได้ทำการ ทิ้งแบบของเราให้ปูนเซตตัวเป็นระยะเวลาทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกานะครับ ซึ่งผมได้ทำการ ทดสอบ ถอดแบบนะครับ โดยผมเริ่มหมุน นะครับ ตัว ค้ำยันด้านข้างขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่ามันแน่นและแข็งมากครับ ไม่สามารถถอดออกได้ และผมก็ ใช้ความรุนแรงในการเคาะ ค่อนข้างมากครับ จนทำให้แบบเกิดรอยร้าวครับ ตอนนี้ในหัวของผมนะครับ คิด ได้สองอย่างก็คือ หนึ่งนะครับ เราอาจจะปล่อยระยะเวลาการเซตตัวของปูนนานเกินไปนะครับ สอง การออกแบบ ในส่วนของ นะครับแบบชั้นในอาจจะยังไม่ดีพอครับ ซึ่งในการถอดแบบครั้งแรกของผมนะครับ ก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลครับ ผมจึงเริ่มทำการนะครับทดลองในสเต็ปสองครับ โดยการ ลดระยะเวลาจาก แปด ชั่วโมง เหลือแค่ระยะเวลา สี่ ชั่วโมง แล้วทำการถอดแบบออกมาครับ ในการถอดแบบครั้งที่สองนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลา ให้ ปูนเซตตัวประมาณ สี่ ชั่วโมงนั้น ผมมีความระมัดระวังมาก และการทดลองครั้งนี้เองทำให้ผมรู้ว่า จริงๆแล้ววิธีการถอดแบบที่ถูกต้องคือ หมุน น็อตด้านข้างทั้งสองตัวให้ตึง แล้วก็เคาะทีละนิด แล้วก็เริ่มหมุน แล้วก็เคาะทีละนิดสลับกันไปครับ หลังจากถอดแบบออกมาได้เรียบร้อยแล้ว ปัญหาที่ตามมาก็คือ แบบ กระถางนะครับ เกิดการแตกทันทีเมื่อผมจับ นิดหน่อยนะครับ นั่นหมายความว่าระยะเวลา สี่ ชั่วโมงยังไม่ได้เป็นระยะเวลาที่เหมาะสม ผมก็เลยทำการเทแบบอีกครั้ง โดยครั้งนี้ผมจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมงในการปล่อยให้ปูนเซตตัวนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้เทคนิคเดิมคือการหมุน น็อตด้านข้างให้ตึงสลับกับการเคาะไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าแบบนะครับก็จะเริ่มเคลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในการทดลองครั้งนี้นะครับ ปรากฏว่า ระยะเวลา ห้า ชั่วโมง เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการถอดแบบ ซึ่งนั่นหมายความว่า ในหนึ่งวันเราสามารถใช้แบบเหล็กหล่อกระถางปูนได้ถึง สอง กระถางครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้กระถางที่ สวยงามอย่างที่เห็นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมาต่อในการ ทำกระถางปูนแบบวงกลมนะครับ